อ่า
จารุวัฒน์เหรอครับ
จ้ามาจ้าทิงจ้ามาจ้าทิง
อ่ะ อะไร
จารุวัฒน์เชียวรามครับเดอะสตาร์แปดครับผม
อ่า
สวัสดีค่ะ สมายโสค่ะ <laughs> ยานะค่ะ
สุรยาเหรอ
โสโครก
โอ้ยเรียกตัวเอง
นะนะ
บ้า
ด้วย
โสระยาธิตาวชิระค่ะ
เย้
สวัสดีค่ะโน้ตพระค่ะ พระอะไร
พระอะไรครับ พระจันทร์พระจันทร์โอ้โห
ใช่ค่ะ อ่ะต่อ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 
เอาไม่มีแก้ด้วย
ไม่มีแก้ด้วย สวัสดีครับผมตั้มวราวุธนี่แหละฮะ
อ่า
ตั้ม
ครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าตั้มวัดถ้าปูมาไม่รู้จะตกอะไร
ต้องมาดูหยาบ
เออ
อ่ะนะคะเป็นไงกันบ้างคะสบายดีกันไหมเอ่ย
สบายดีครับ
สบายดี
สบายดี
ผมสบายดี
นะคะดูจากคุณโดมนิดนึงน่าจะสบายดีมากเลย
เอ่อค่อนข้างจะสมบูรณ์ด้วยครับผม
หนูก็สมบูรณ์เหมือนกัน
อิ่มเอมดี
นอกจากจะสบายดีจะสมบูรณ์ด้วย
สมบูรณ์ด้วยโอ้โหนะอันนี้เดี๋ยวเราขอตัวแทนตอบแล้วกันนะคะ
ครับ
ครับ
ก็คือว่าทราบมาว่าคอนเสิร์ตเนี่ยครบรอบ สิบ ปีเดอะสตาร์เพิ่งจบลงไปแถมยังมีการเพิ่มรอบด้วยนะคะเป็นยังไงเขารู้สึกยังไงมีการเพิ่มรอบขนาดนี้อ่ะขอตัวแทนใครจะตอบดีเอ่ย ผลักมาขนาดนี้แล้ว
อ่ะ สมายโส
สบายสูง
เอ่อ ค่ะ <laughs> เพิ่มรอบนะคะก็ ยังไงอ่ะก็ ทุกคนได้มาดูเราก็ดีใจแล้วเพราะว่าเราก็ซ้อมกันเต็มที่ใช่ไหมคะพี่โดมใช่ไหมคะพี่โนนท์ใช่ไหมคะพี่ตั้ม
ครับ
เราก็
ใช่ค่ะสบาย
เรา ใช่ค่ะเราก็ซ้อมกันเต็มที่เราก็ดีใจทุกที่ทุกคนจะได้มาดูแบบหลายๆรอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรียกได้ว่ารอบ
ตอบไหมคะคนอื่น
รอบแรกเสียงตอบรับดีอยู่แล้ว
คนอื่น
ครับ
แล้วแสดงว่าไม่พอดีกว่าเดิมเขาถึงมีการเพิ่มรอบอ่า ต้องพิจารณานะเดอะสตาร์เป็นได้ขนาดนี้แล้วนะคะ
อ๋อ
ต่อไปค่ะคำถามต่อไปที่หลายๆคนก็อยากรู้พูดถึงรุ่นพี่ค่ะในนี้ใครเป็นรุ่นพี่คะ
ครับ เอาให้พี่ทายครับผมให้พี่ทายว่าใคร
เอ่อ ถ้าเป็นรุ่นพี่ทางถ้าเป็นรุ่น
ใครจะเยอะสุด
ไม่ไม่ไม่พูดเรื่องอายุแต่แค่พูด
พี่ทางเอ
พี่ยุ้ยครับ
อ้าว
พี่ยุ้ยเป็นรุ่นพี่
ใครใครใครเป็นรุ่นพี่ ชี้เลยใช่ไหม
พี่ยุ้ยครับ
นะคะอ่ะพูดถึงรุ่นพี่บ้างนะคะสำหรับการรวมตัวทำเพลงอัลบั้มพิเศษนะคะกับรุ่นน้องแล้วก็รุ่นน้องล่าสุดเนี่ยรู้สึกประทับใจยังไงบ้างคะอ่ะ
มันก็เหมือนเป็นครอบครัวครับเหมือนเราได้ทำงานกับพี่กับน้องอะไรเงี้ยคือหลายๆครั้งมันเหมือนไม่ไม่ได้มาทำงาน